ทางเป็นหลุมตลอดเลยพี่
ถ้าเป็นโชคเดิมนี่น่าจะเดี้ยงนะนะ
บอกเลยว่าทำนานสุดตั้งแต่เราเคยทำรถสเต็ปยก สอง นิ้ว สอง นิ้วครึ่ง โช้คหน้าเป็นทูนซีรีส์โช้คหลังบายพาสยก สอง นิ้วเต็มระบบ ยาง BF KO ทู ไซส์ สองแปดห้า บอกเลยครับว่าชุดสุดท้ายในประเทศหมดชุดเนี้ยไม่รู้ว่าเข้าอีกทีเมื่อไหร่ครับ Make in เมกา remap พลังแบงค์ชุดใหญ่เลย เราดูแลให้พี่เขา พี่เขาบอกว่าไหนๆมาแล้วฝากรถหน่อยไปทำให้หน่อยก็ โอ้โหแรง
เหมือนได้รถใหม่เลยนะ
มันจะขับคนละคันเลยนะพี่อัตราเร่งอะ นี่ครับส่งงานคันสุดท้ายรอบเย็นนี้ แต่จริงๆพี่เขาใช้เวลาทำมา หนึ่ง สอง สาม วันเต็มๆแล้วครับสำหรับคันนี้บอกเลยว่าทำนานสุดตั้งแต่เราเคยทำรถสเต็ปยก สอง นิ้ว สอง นิ้วครึ่งมาครับ เดี๋ยวไปดูว่าพี่เขาทำอะไร พี่เขาใช้รถคันนี้มา สิบ ปีไม่เคยแต่งเลยครับพอแต่งปุ๊บชุดใหญ่เลยครับนู่นพี่เขามาจากอุทัยธานี แต่เดี๋ยวเราไปลองรถกับพี่เขาว่า feeling เป็นยังไง อันเนี้ยเดี๋ยวไปลองพร้อมๆกันคร่าวๆคือ พี่เขามาจัดช่วงล่างชุดใหญ่เนาะก็โช้คหน้าเป็นทูนซีรีส์โช้คหลังบายพาสยก สอง นิ้วเต็มระบบก็คือมีปีกนก drop เพลาขับหน้าก้อนยกหลัง เซตตาม step การตกแต่งของพี่เขาก็คือ คือมีการปรับค่าโช้คชดเชย ค่า preload สปริงนี้เพิ่มขึ้นเนาะแล้วก็น้ำหนักด้านหน้าพี่เขามี winch มีกันชนชุดใหญ่เลย ก็ปรับเซตเฉพาะคันนี้เนาะแต่ตอนนี้ปัญหาเราเจอคือช่วงยืดไม่พอเพราะเดี๋ยวคืนนี้คันนี้น่าจะเสร็จค่ำๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวต้องแก้ปัญหาเรื่องช่วงยืดไม่พออีกนิดนึงครับรายละเอียดมันเยอะหนึ่งที่เราเช็คก็คือช่วงยืดอย่าง VIGO เนี่ยช่วงยืดอย่างน้อยต้องประมาณเจ็ดเซนเนาะแล้วมุมเพลาขับต้องไม่งัดต้องหมุนไปแบบชิวๆอะตอนนี้มุมเพลาขับไม่งัดแต่ช่วงยืดไม่พอครับก็เดี๋ยวแก้ไขเรื่องช่วงยืดก่อนคร่าวๆคันนี้ใส่ยางเป็นนี่ครับล้อ Evo Cross Dakar Zero ยาง BF KO ทู ไซส์ สองแปดห้า เจ็ดห้าหกบอกเลยครับว่าชุดสุดท้ายในประเทศในช่วง สอง เดือนนี้นะก็คือหมดชุดเนี้ยไม่รู้ว่าเข้าอีกทีเมื่อไหร่ครับ Make in เมกาแต่ข้อเด่นของยางเมกาตัวนี้ให้ดูตรงนี้ใกล้ๆครับ พี อาร์ หก ครับก็คือ พี อาร์ หก ก็คืออัตราเทียบเท่า ชั้นผ้าใบคือ หก ชั้นก็ feel เหมือนแบบอธิบายง่ายเหมือนยางแรปเตอร์ติดรถอะพอเป็น พี อาร์ พี อาร์ หก ข้อดีก็คือเรื่องความนุ่มนวล feel ประมาณยางเดิมเหมือนยาง BF ก็จะมี พี อาร์ แปด พี อาร์ สิบ เนาะแล้วก็ พี อาร์ หก จริงๆอะยางที่ขับดีสุดคือ พี อาร์ หก เนาะแต่คืออย่าง พี อาร์ แปด พี อาร์ สิบ ก็ได้เรื่องความคงทนของแก้มยาง แต่รถกระบะบ้านเราเอาว่าขับนุ่มขับสบายแนะนำเป็น พี อาร์ หก แต่ พี อาร์ หก มีให้เลือกน้อยมากก็แต่อย่างเบอร์ สองแปดห้า เจ็ดห้าหก เนี่ยโคตรเฟี้ยว เพราะ หนึ่ง เมกา ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง พี อาร์ หก ครับผม แล้วก็ที่สำคัญคันนี้ไม่ได้ทำแค่โช้คเนาะ remap พลังแบงค์ชุดใหญ่เลย เราดูแลให้พี่เขาพี่เขาบอกว่าไหนๆมาแล้วฝากรถหน่อยไปทำให้หน่อยก็ส่งรถไปที่พี่แบงค์หนึ่งวันเต็มๆก็คือคร่าวๆในเรื่องของ VIGO เนาะสิ่งสำคัญสุดรถเก่าๆคือเบนซ์เคยใช้ VIGO คือเรื่องของหัวฉีดจำเป็นต้องเช็คมาก อันนี้ก็คือเช็คหัวฉีด remap ล้างอุด อี จี อาร์ และที่สำคัญเปลี่ยนกรองอากาศพลังแบงค์เขาบอกว่ากรองอากาศคันนี้เน่ามากครับ ก็เลยเปลี่ยนไปเลยครับผมพอทำเครื่องแรงเสร็จปุ๊บ คลัตช์ลื่นครับ ก็ ทำการยกคลัตช์อีกหนึ่งวัน ก็ทำที่นี่ครับแอดดิคาพี่เงินพี่ทองครับก็บอกเลยครับสามวันเต็มๆกับคันนี้แล้วก็ยังไม่เสร็จด้วยโอเคเดี๋ยวไปดูทรงรถตอนเสร็จแล้วว่าจะเฟี้ยวขนาดไหนนี่ครับพี่เขามาจากอุทัย นี่ครับก็เดี๋ยวไปคุยกับพี่เขาตอนลองรถว่าจะเป็นยังไงโอเคครับสามวันเต็มๆแต่พี่เขาไม่รู้หายไปไหนนะแต่รถ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปไปลองรถกันครับ โอ้โห แรงเลยอะโอ้โห
เมื่อกี้ถ้าช่วงล่างไม่ดีอาจจะหมุนได้ใช่ไหม
ใช่มันมันโอเวอร์เครื่องมันแบบแรงบิดมันสูงอะพี่มันจุง โอ้โหแรง เฮ้ย
เหมือนได้รถใหม่เลยนะ
มันจะขับคนละคันเลยนะพี่อัตราเร่งอะ โอ้ยตัวแชมป์มันตัดกันฟรีออก คือถ้าเป็นตัว พี ศูนย์แปดอะมันจะมีกันฟรีมาให้
คือถ้าไม่ตัดกันฟรีมันก็จะ
มันจะตัดเวลาล้อจะฟรีอะพี่
เหมือนพวก traction อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ
แสดงว่ารถแข่งที่เขาโหดๆก็มันก็จะยิ่งกว่านี้เนาะ
ใช่
แต่มันก็ไม่เหมาะกับชีวิตประจำวันเนาะ
เครื่องมันก็ประมาณเนี้ยพอแล้วพี่เนี่ย
ใช่ใช่พูดถึงผมก็ต้องการแค่นี้แหละ
อัน อันเนี้ยถนนปูนแบบทีทีเลย เนี่ยครับ ถนนปูนอันนี้ความเร็วมันร้อยยี่ เราโยกเป็นเลนกันถนัดนะพี่ ครับ เนี่ย เป็นไงบ้างครับพี่
ก็ดูมั่นใจดี
แล้วพี่ว่าเครื่องอัตราเร่งเป็นไง
คือผมเป็นคนขี่รถเดิมมาตลอดเนาะพอมาเจออย่างนี้ก็มันก็ว้าวแหละ
อืมแต่มันขับดีเลยเนี่ยรถพี่อ่ะเนี่ย
ใช่ใช่
เร่งเนี่ย เกียร์ห้าเดินทางนะครับ
นี่ก็ถือว่าตอบโจทย์ครับเพราะว่าโจทย์ผมก็เอาใช้งานประมาณนี้แหละ
เนี่ย
เรา
ร้อยยี่มันโยกเป็นเลนนะพี่
พูดถึงถ้าเป็นโชคเดิมนี่น่าจะหลุดนะดูแล้ว
ดูหลุมนะพี่ ไปเลยนะผม
เออ
เฮ้ย <laughs> เป็นไงครับทางเป็นหลุมตลอดเลยพี่
ถ้าเป็นโชคเดิมนี่น่าจะเดี้ยงนั่นนะ ทีแรกผมคิดว่าจะตึ้งนะเมื่อกี้นะ
ใช่
ถ้าเป็นโชคเดิมน่าจะตึ้งแน่นอนเลยดูแล้ว
ใช่ครับโอ้ไปเร็วพี่เมื่อกี้ร้อยหนึ่งอะ
ใช่ มัน
โอเคจบการทดสอบครับผมส่งงานแบบรุ่นได้
ดูแล้วน่าจะมัน
<laughs> ใช่ครับ